สวัสดีครับรายการเกาะติดการประชุมสภาผู้แทนราษฎรรายการตามดูผู้แทนและการเมืองวันนี้กับผม Wichit Dittaprasop ครับพระปกเกล้ารุ่นที่แปดประธานใหญ่องค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอตรอตรกลุ่มพันเอกพิเศษสุบรรณแสงพันธ์ ผู้อำนวยการฝ่ายกฎหมายพรรคประชาไทย พรรคประชาไทยครับโดยการนำของดร.บุญยงค์ จันทร์แสงหัวหน้าพรรคประชาไทย ได้มอบหมายให้ผมได้ติดตามในการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่นำเสนอเข้าสู่สภา ล่าสุดครับพรรคเพื่อไทยได้นำเสนอ การแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับในหกประเด็นด้วยกัน ซึ่งแต่ละประเด็นทุกท่านคงจะได้ทราบรายละเอียดหมดแล้วนะครับวันนี้เราไปพูดคุยเบื้องต้นกับดร.บุญยงค์ จันทร์แสงว่าเห็นด้วยหรือไม่ที่จะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญในประเด็นเรื่องของการ จริยธรรมก็ดีเรื่องการปราบโกงก็ดีเห็นด้วยหรือไม่ติดตามบางช่วงบางตอนเชิญครับ จะไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญแก้ไขกฎหมายเลือกตั้งแก้ไขกฎหมายพรรคการเมือง
ครับ
ในนามพรรคประชาไทยท่านดร.บุญยงค์ จันทร์แสงมีความคิดเรื่องนี้อย่างไรครับ
ครับขอบคุณอาจารย์ Wichit Dittaprasop ครับ ที่กรุณาให้ความใส่ใจและสนใจกับพรรคประชาไทยมาโดยตลอดนะครับ วันนี้พรรคประชาไทยเราก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ ยินดีครับเราเราก็มีส่วนหนึ่งในฐานะที่เป็นพรรคการเมืองนะครับที่จะติดตามแล้วก็จะ นำข้อบกพร่องต่างๆที่เกี่ยวกับกฎหมายสำคัญสำคัญเช่นกฎหมายรัฐธรรมนูญกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญต่างๆที่จะมีการแก้ไขไปสู่การเลือกตั้งครั้งหน้า ต่อไปนะครับ พรรคประชาไทยก็ยินดีที่จะให้ แสดงความคิดเห็นครับอาจารย์ครับ
ครับในการแก้กฎหมาย รัฐธรรมนูญ
ครับขอบคุณครับคืออย่างนี้ครับ กฎหมายที่สำคัญสำคัญก่อนก็คือกติกาสูงสุดของการปกครองประเทศนั่นคือเรื่องของรัฐธรรมนูญเนาะครับเราเราเห็นควรว่า ทั่วไปก็พูดรัฐธรรมนูญฉบับนี้ว่าเป็นรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกง
ครับดร.บุญยงค์ จันทร์แสงหัวหน้าพรรคประชาไทยยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า ไม่เห็นด้วยนะครับในการที่จะไปแก้ในเรื่องของหมวดจริยธรรมในเรื่องของการปราบโกงอะไรต่างๆนี่นะครับ แต่เห็นด้วยถ้าหากว่านำไปแก้ไขในส่วนที่จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชน แต่การนำเสนอของพรรคเพื่อไทยคราวนี้เป็นการนำเสนอเพื่อแก้ปัญหาในทางการเมืองให้แก่นักการเมือง นะครับและเพื่อเอื้อประโยชน์ให้แก่ทางการเมืองจึงไม่เห็นด้วยครับ
ประชาไทยเพื่อคนไทยเข้าใจประชาชนปณิธานต้องดังเป็นสักขี สามัคคีพร้อมพัฒสมัครสมานร่วมก้าวเดินอย่างเข้าสู่อุดมการณ์สร้างรากฐานเรื่องวิเศษเศรษฐกิจไทยประชาไทยเพื่อคนไทยเข้าใจประชาชน เลือกต่างสีเป็นสายเลือดเดียวเดียวกันผูกเป็นเกลียวสัมพันธ์ให้มั่นหมาย